กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีอาปะลุงสบายดีเบิดสมองสุบอนสบายดีเบิดสุขุสุคน มื้อนี้ก็มาพบมาเพาะกับเฮาคือเก่าพี่น้องในสองสาวหลาบ้านนา คลิปนี้เฮาก็พาพี่น้องไป ล่าอีกแล้วพี่น้อง ไปกับแม่ใหญ่เหมือน กับแม่ใหญ่แม่ แม่เบาโมเบาแม่นน่ะ กับน้องเบิ้น ไปสี่คนมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เราหลุดเราสมกันพี่น้องจักสิได้หยังแหละ หาขุดกบถงผักหวยมื้อนี้ เบิ่งนี่ต้นยางมีแต่ต้นงามๆ กำลังมาหอนหวยพี่น้องเอ้ยแต่เราสิไปฝากหวยเบื้องนั้น น้องเบิ้นบ่ได้ไปโรงเรียนตอนแรงมื้อนี้ เลยไปนำแม่ อันนี้ก็คือหวยโมงของเฮานะพี่น้อง น้ำขาดเป็นวังเบิดเลยเด้พี่น้องเอ้ย น้ำขาดวังเบิดแล้ว บ่ได้หาเขียดอยู่หวยพี่น้องสิไปหาขุดกบตามถงจักสิเห็นหุงหรือบ่เลยแดดก็แดดแท้ๆ บรรยากาศตอน บ่ายสอง แดดก็เลยแห้งเนี่ยพี่น้องเอ้ย เฮาสิไทย สองยายไผสิมานมาฮอดทงแล้วขุดโลด มีเหมือนกับ มีแม่ไผสิมานอะไรอะไรงัวคือไปมีมันมันมันบ่ได้ไปได้สาวงัวนี่ นั่นน่ะนะ เดี๋ยวสิมาเบิ่งใกล้ๆคุ้มแรกก็สิได้เลยบ่
กบพี่น้องกบกบกบก
โอ้
บ
ละมานเด้ออยู่
สบายดีพี่น้อง มากบกบโทบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง
<laughs> เห็นแล้วมีใหญ่มี
ได้กบเลยพี่น้อง
มีใหญ่เม่ได้กบแล้ว
กบแล้ว
ตัวใหญ่ <laughs> ตัวใหญ่เกินไปรุ่นนั้นมีใหญ่เหมือนได้บ่
บ่ไหน กระปูไม่ใหญ่แม่ก็เอา
เป็นอะไรครบครบแล้วบ่บัดนี้โอ้ยงัวกับแบะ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 อยู่
กบพี่น้อง
ป้าติง มีเหมือนกับมานไว้กำลังมาหอดถงก็ได้โลดแท้
กบกบพี่น้องกบ
เออของมีใหญ่เหมือนยังไข่กับของมีใหญ่เม่อยู่
แค่พ่อใหญ่แม่บ่
เออไข่กวดหน่อยหนึ่ง
เออ
กระปูก็มีบ่
นี่ พี่เด้
กระปูบ่เอาบ่
เอา
บ่ได้ว่าบ่เอา บ่เอาเลย
เออเออ
เออเด้กระปูกัดเลย
กระปูโคตรพี่น้อง
บ่มี
กบโคตร
<laughs> บ่มีน้องบอกว่าเหมือนเร็วๆ
บ่มีน้องบ่มีน้อง
เหมือนบ่มีน้องอะไรงัวหน่อยผัดแบะแบะแบะอยู่เพิ่นแม่เบิ่นไหลไปหาแม่มันนะ
เล่นไปแล้วคือกลับมา
เออมันกินฮอดไอ้เบิ่นเลยนะ กำลังออกมาตั้งแต่ป่าฮอดกำลังฮอดทง
ตูนไหนมัน
มีเหมือนกับมีเม่ได้พูละโตแล้วเฮายังบ่เห็นจักโตเลยเฮาก็ไปหา กบอีกแล้วบ่
ขุดเบิ่ง
แย่นะเป็นน้ำบ่เดียวนี่ เฮานี่แล้วแหล้วไม่ให้เฮาแย่กิน ไปหาก่อนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวแม่ใหญ่แม่สิเอาเบิดเฮาก็สิบ่ได้อิหยังที่จะ เฮาสิได้เห็นเฮาสิได้แต่ของเปล่า <laughs> เอ้าอะแบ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 ะอยู่บัดนี้ เป็นแม่ไหลไปหาแม่มันนะ
ไหนไม่ได้บน
น้องเบิ้ลก็บ่ได้ใช้หมวก หูแหลกของเฮา เฮาทำไมไม่ได้กบ เฮาได้เขี้ย เบิ่งแง่มึงอีกก่อน นั่นดิให้ใช้มาเบิ่งดู
ไป
ให้ใช้เบิ่ง
ข้างไหนพี่น้องเอง กบ
กบล้อแบบนี้เขาเอิ้นเขียด
เขี่ย
เขียดอีโมใหญ่ ไปไปหาหัวมา
อาที่เอาใส่
เอามาใส่ของ
อาใส่เอง
โอ้ยลูกก็ได้
กระปู
มันกัดเลยนะ
มันมีโค้งบ่
เดี๋ยว
มันมีโค้งบ่
จกก่อนพี่น้องเอ้ย
มันมีโค้งบ่ หัว
มีเหรอวะ
ใส่โค้ง
เดี๋ยวพี่น้อง
โอ้
เราก็ได้กบคือกัน
ย
เอ้าเอ้า
ได้กระปุกนะหำ
กบ <laughs> เอามาอีปูมาก่อนใส่อีปูเบิ่ง
อีปูมีโค้งเดียว
เออเอามา
ไอ้
เอ้าเอ้าไปแล้ว
อีปู อีปู
กบตัวใหญ่เนาะพี่น้อง ตัวธรรมดา ไม่ใช่อีปูเอามานะไหม
อีปู อีปู
เอามาใส่มืออีแม่เดี๋ยวอีแม่จะเอาใส่ของปูหน้าพี่น้อง
อีปู
ตัวแม่คักแน่มันมันเลยพี่น้องไอ้ยามนี่ เดี๋ยวเอาโค้งมันออกก่อนลูกเดี๋ยวมันสิหนี
ฮ่า เอาตี
<laughs>
เอาโคกมันออก
เออเออไปไปขุดคุ้มใหม่ไปลุ้นกันต่อไปนะพี่น้อง
อี
แต่ยังไง มาเบิ่งดู <laughs> มันเพิ่นได้เครียดเอามาใส่ของมาใส่ของ ไปไปหาใหม่อีก
ที่เจ้าลงก่อน
เอา
แล้ว ลงแล้ว
หาตามให้หน้าพี่น้องเอ้ย ถ้ามีหูปูเฮาก็ขุด มันก็ได้กบตัวเดียวนะพี่น้อง หาแล้วกันต่อไปพี่น้อง
พูดนั่งก็คิดว่าแม่แล้วมันสิตียมเฮา
นั่งเผาแม่คุดพี่น้องเอ้ยเฮาบ่ได้ถือค่ากล้องพี่น้อง
แม่บอกเอ็นนั่นเล็บ
แล้วก็บ่มีผู้ถ่ายให้เฮาก็ต้อง ขุดเองแล้วก็ถ่ายเองพี่น้องเอ้ย
แม่เฮา
เด้ ปู ได้ปูมีกบนำได้พี่น้อง
โอ้มันมีสอง
นี่เด้พี่น้อง เหี่ยวเหีย กบเหี่ยวเหีย เอามา
อี
เอามา
ตูถูให้มันตูดเถอะให้มัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาเอาปูมาก่อน
ให้มัน
เอาได้บ่สิเอาไปลิ้นเอามาใส่คอง
ให้มันโตถูกัน
<laughs> เอามาบักหลาเอามาใส่เอาบักหลาเอากบมาใส่ของ นี่นี่นี่ นี่นี่ไปแล้วเอามาใส่ ตัวกบกระซ้ำก็เขียนหมูไว้ใส่มันมีโครงอยู่
ไม่มี เอ้ยอีกบุญ โอ้
ได้อีกหนึ่งพี่น้องเอ้ย แม่นบกกบ ไม่เขียด
แม่
กบกระซ้ำกับเขียดเอามากับปูนะ
มันโตคู่เมื่อนี้
เบิ่งเบิ่งดูกระปูหูแล้วกระปูแม่ กระปูแม่อีกเลยพี่น้อง ตัวบักใหญ่ มันได้นี่เอามากบมาใส่มายัดใส่ กำลังได้สามตัวพี่น้องเอ้ย
มันยังเหมือน
ลุ้นน้ำกันต่อไป
เข้าได้แล้ว
<laughs>
ได้กับปูกับกบ
อยู่เลิกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราจบก่อนแป๊บนึง ถึงปู ถึงกบนำพี่น้องมึงเนี่ยตัวกบก็ <laughs> ตัวกบกันน้อยๆนึง ปูนั่น เลยพี่น้อง เดี๋ยวเขาได้นะฮะเมื่อกี้นี่นี่นะ
ตกเอาเอง
เออ
เอาตก
ไว้เจ้าก็เองนะไหน
เอาตก
บ่มันจิไป
เอาตกนะ
มันมีแต่ขี้ต้ม
แต่ปวดบ่อยเอาตก
เดี๋ยวเจ้าอ้อนนะแม่กับปูนะ
ไอ้ ไอ้
<laughs> เธอชอบกับปูสิหนีมือคน ได้บ่
ได้
ยัง <laughs> เดี๋ยวแม่เจ้าให้นี่กระปูก็ตัวใหญ่เลย กระปูแม่คักแน่
มีโค้งว่ะ
มึงนี่สภาพมือเขากับพี่น้องเลย เอิ้นบอกนะไหมเอิ้นบอกเหมือนเหมือนอีกได้ไหม
ให้มึงงั้น
ได้ตัวได้บอกเขาจัดตัวนั้น
ได้ช้างแล้วไปเมือง
<laughs>
ได้กระปู
ได้กระปูกับหยัง
กับ
กระปูตัวแม่พี่น้อง
กับปูโตเหม
ได้กบแล้ว
เด็กกบแล้วให้เขาบ้านกับ
เอามาใส่เอามาใส่ เอาได้หวังน้องเบิ้ลมาหูนี้ได้อีกแล้วพี่น้อง ได้อีกแล้ว
อะไรอีกอะไม่ได้มี เฮานี่มาได้เป็นไงมี
เฮ้ย
กว่า
ว้าวเดี๋ยวมันจะไปเนี่ยอีเม ว้าว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
บ่ต้องคุ้ม
เนี่ยตื่นๆหนึ่งพี่น้อง
ได้อันเดียวบ่
ขุดแป๊บเดียวก็ถึง
ได้มีอันเดียวบ่
ให้นี่เราได้สามตัวเลยเห็นดิ มองได้เมื่อกี้นี่แหละก็มองนั่น สามตัวเลยพี่น้องเอามาใส่มาใส่เดี๋ยวไปหาหูต่อไป น้องเบิ้ลมานี่เดี๋ยวไหม
บ่
จกเบิ่งนะแม่มันมีอยู่บ่อีปูนี่นี่ ตื่น
อ้าว จอกบึง บ่มีนะอีปู
บ่มีบ่ ไปไปหาหูโอ้หูนี่เลิกขนาดพี่น้องเอ้ย นี่ตัวกบฮะ
มึงก็บ่เปื้อน ของเราดีอ่ะ มึงจะเปื้อนบ่
อืมกระปูกระปูตัวแม่อีกเลยพี่น้องเอ้ย มีแต่ตัวแม่ใหญ่ๆกระปูกะ เนี่ยเขายังมาจีปูให้น้องเบิร์นกิน เทื่อนเลยพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งผลงานของเฮามื้อนี้ ได้อยู่เด้พี่น้องเดี๋ยวมานับนำกันว่าสิได้จักตัว หนึ่ง <laughs> กบกับบ่ใหญ่เนาะพี่น้องสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดโตพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวกะ เดี๋ยวเทลงไปให้เบิด <laughs> ผลงานมือนี้พี่น้องมีแต่ปูเขียดก็ได้อยู่วังหีบหนึ่งนี่แหละพี่น้อง กระปูบักหลายนะ สำหรับคลิปนี้ก็จะได้จบสำนีเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสลาบรรณานำเด้อพี่น้องติดตามกันใหม่ในคลิปต่อไป พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิร์สมองสบอนสบายดี